หลายคนดูแลน้ำตาลในเลือดไม่สำเร็จเพราะพลาด 3 เรื่องนี้ หลายคนพยายามดูแลน้ำตาลในเลือด แต่ไม่สำเร็จไม่ใช่เพราะไม่ตั้งใจ แต่อาจพลาด 3 เรื่องนี้โดยไม่รู้ตัวข้อที่ 1 โฟกัสแต่งดหวานอย่างเดียว กินจุกจิกทั้งวันทำให้ระดับพลังงานเนี่ยแกว่ง ร่างกายจัดการได้ยาก ข้อที่ 2 มื้ออาหารไม่สมดุล โปรตีนผักและไฟเบอร์ไม่พอทำให้อิ่มไม่นาน และอยากกินซ้ำบ่อยๆ ข้อที่ 3 ชีวิตยุ่งเหนื่อยเครียด และก็ไม่มีระบบช่วยให้ทำต่อเนื่องเลยหลุดซ้ำๆโดยไม่ได้ตั้งใจ บางคนเลือกมีตัวช่วยเพื่อให้ดูแลตัวเองในชีวิตจริงได้ง่ายขึ้น เช่น ชุดฟิลเกรดยูนิมาเต้ดื่มตามคำแนะนำบนฉลาก หลายคนบอกเลยบอกว่าเริ่มวันได้ดีขึ้น โฟกัสงานได้มากขึ้น ไฟเบอร์ชนิดพิเศษชงตามฉลากนะคะ ช่วยให้รู้สึกอิ่มเป็นธรรมชาติทำให้การจัดมื้ออาหารง่ายขึ้น สนใจชุดฟิลเกรดดูช่องทางติดต่อที่โปรไฟล์หน้าช่องได้เลยนะคะ